ก็คือก่อนน้องมาเรียนนะคะน้องมีอาการที่กลัวคนแปลกหน้านะคะแล้วก็กลัวสิ่งแวดล้อมใหม่ๆค่ะ มีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปคือจะไม่กลัว เพื่อนหรือว่าผู้ปกครองหรือว่า teacher ค่ะก็คือเวลาถึงคลาสเรียนน้องจะเดินไปกับ teacher เองเลยตอน ก่อนหน้านี้คือน้องจะไม่กล้าเลยค่ะ ประทับใจนะคะก็คือประทับใจใน teacher ค่ะก็คือมีความใส่ใจกับลูกแล้วก็ ในส่วนของการดูแลที่นี่นะคะก็คือเป็นกันเองค่ะ นะคะเวลาที่คุณแม่บอกว่าถึงเวลาไปเรียนโรงเรียนฟันไทม์นะคะน้องจะรู้สึกดีใจค่ะก็คือเหมือนแฮปปี้ทุกๆครั้งที่ได้มาเรียนฟันไทม์นะคะ จาก Facebook ค่ะก็คือเหมือน ดูผ่าน Facebook อะค่ะแล้วรู้สึกว่าคลาสเรียนหรือว่าในคลิปต่างๆที่ดูค่ะรู้สึกโอเครู้สึกเป็นกันเองค่ะก็เลยลองมาเรียนค่ะ อยากเชิญชวน คุณพ่อคุณแม่นะคะที่แบบยังเป็นกังวลเกี่ยวกับน้องที่ว่ากลัวคนหรือว่ากลัว ลูกๆกลัวสิ่งแวดล้อมอยู่อะค่ะพอได้มาเรียนนะคะก็คือน้องจะเป็นคนที่กล้ามากขึ้นแล้วก็ ไม่กลัวผู้คนนะคะ